สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเลื่อนลงแล้วนะฮะ ก็จะเป็นขบวนเนาะ นักข่าวก็จะลงในจุดแรกนะฮะ FC ก็จะคันแรก คันสอง แล้วก็คันสามนะฮะ ลุงก็ดันพื้น คนมาอยู่ที่นี่ เรามาร่วมด้วยกันนะฮะ ก็จะมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ เตรียมพร้อม พี่บ่าวนพก็อยู่นี่นะ FC เมื่อคืนนี้เป็นไงคุยกับหวานใจ ฮะ
มีความสุข
อะไรนะ
มีความสุข
มีความสุขเหรอ คุยกี่ชั่วโมง 4 ชั่วโมง โอ้โห ไม่เหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อย เราจะเอาผ้าห่ม คืออะไร ลูกนะ ลุงหว่างเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ สบายดี
สบายดีเหรอ เมื่อคืนนี้นอนไหนนะ
นอนที่ตะแคนู่น
อะไรนะ
นอนที่ตะแค
ตะแค
เออ ตะแค ตะแค เตียงน่ะ
เตียง นอนที่เตียง นอนที่นู่นนะ
เออ นอนที่เตียงแหละ ยุงเยอะเลยเมื่อคืน
ยุงเยอะเหรอ
เยอะ
เยอะเหรอ
แต่ไม่รู้สึกแล้ว เพราะว่าง่วงนอนมากอะ หลับเลย เออ เพราะว่าทุกคนก็ช่วยงานกันเต็มที่อะ ก็เมื่อวานนี้ พอดึกๆ มาก็นอนเลย ก็มาถึงที่นี่อ่ะ 5 ทุ่มกว่าแล้ว
5 ทุ่มกว่านะ
5 ทุ่มกว่า ลบแดดหน่อย
ก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เริ่มนะฮะ เริ่มที่จะทยอยรถนะครับ มาจอดเรียงรายกันรถเครนเนาะนะครับ จุดไปจุดนะครับ มีเศียร มีลำตัวนะครับ นะฮะ แล้วก็มีส่วนลำตัวอีก แล้วก็หางนะฮะ FC
พี่เด่งเอาหูฟังมาหน่อย
ช่างตั้มก็กำลังคุยวางแผนนะฮะ ที่จะลงจุดไหนจุดไหนบ้างนะฮะ FC เราจะมาดูกันว่านะครับ จะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะ ก็มาถึงเนาะ ก็จะเริ่มงาน ดำเนินงานการแล้วนะฮะ ดำเนินงานนะครับผมเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้มาถึงประมาณสักเที่ยงคืนนะ FC นะครับ ก็พักไว้นะ FC พักท่านไว้นะฮะ นะครับ แล้วก็ได้ใกล้เวลาแล้วนะครับ ที่จะรถเครนพร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ยกแล้วนะฮะ เตรียมที่จะยกแล้วนะฮะ ไม่รู้จะเอาอะไรลงก่อนนะครับ ก็จะขึ้นไปแล้วนะฮะ อะไรของป้า นะครับผม ก็หลายๆ มีชาวบ้านนะครับ ทยอยมาดูนะฮะ แล้วก็มาทยอยมารับชมเนาะฮะ ก็ทยอยมาอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะเนาะ นะ FC เราก็จะมี ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงดนตรีนะฮะ ไปพร้อมกันนะฮะ แล้วก็มีพี่ๆ ยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องนะฮะ ก็ประจำจุดนี้นะ FC นะ สุดยอด ก็จะช่างก็จะว่าจุดไหนจุดไหนบ้าง ส่วนไหนลงก่อนนะฮะ FC แรกก็จะเอาไม้ไผ่ออกก่อนนะ โอเค อัปเดตไปเรื่อยๆ นะ FC สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ